เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับ All New CR-V โฉมใหม่ล่าสุดมีให้เลือกทั้งขุมพลังไฮบริดแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วี เทค Turbo
และได้ลองขับครั้งแรกไปทั้งสองขุมพลังชมได้ใน playlist นี้
และคันนี้ที่ให้ทุกท่านได้เห็นนั้นเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ CR-V อี เอช อี วี ซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่ง MODULO ครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันนะครับมีอะไรกันบ้าง
เริ่มจากชุดใหญ่ พรีเมียม สปอร์ต แพ็กเกจ ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท รวมค่าทำสี ประกอบด้วยกันชนหน้าแบบสปอร์ต
ชุดแต่งกันชนหน้าด้านหน้ามีเซ็นเซอร์นะฮะ จะเห็นนะตรงมุมมีเซ็นเซอร์ ตรงนี้รับกับกระจังหน้าสีดำเงาโต H สีฟ้าสำหรับรุ่น CR-V อี เอช อี วี นี่เป็นชุดแต่ง MODULO นะครับ
เทียบไม่เห็นกันชนหน้าที่ยังไม่มีชุดแต่ง MODULO คิ้วตกแต่งกระจังหน้าที่เป็นขอบโครเมียมด้านล่างนั่นแหละครับ เทียบให้เห็นกระจังหน้าที่ยังไม่มีชุดแต่ง MODULO
มีคิ้วโครเมียมอยู่ที่ฝากระโปรงท้ายและแน่นอนว่าที่กันชนท้ายนะครับเป็นชุดแต่งประจำของ MODULO อยู่แล้วนะฮะ
ชุดแต่งฝาท้ายคิ้วโครเมียม ชุดตกแต่งกันชนด้านหลัง เทียบให้เห็นด้านท้ายที่ยังไม่มีชุดแต่ง MODULO
จะเห็นเป็นแนวสเตนเลสสีด้านแล้วก็คำว่า CR-V ก็อยู่ที่ตรงกลางครับ
สรุปแล้ว พรีเมียม สปอร์ต แพ็กเกจ มีทั้งหมด ห้า จุด มาชมในส่วนขายแยกชิ้นกันบ้าง
นี่คือสปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ตราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับที่ด้ามเปิดประตูนะฮะเป็นโครเมียมอยู่ด้านในนะครับเหมือนตัวตัว เอช อาร์ วี เลยครับไม่ต่างกันที่กรอบกระจกมองข้างแต่งสแตนเลสแล้วก็คิ้วนะครับที่ขอบประตู
ชุดตกแต่งกระจกมองข้างราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คิ้วกันสาดขอบโครเมียมราคา สี่พันสองร้อย บาท
แร็คหลังคาเป็นสีดำนะครับ
ด้วยเหตุที่ว่า CR-V โฉมใหม่ทั้งสองขุมพลังไม่ได้ติดตั้งแร็คหลังคาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้นะครับทำให้ต้องแยกชุดขาย MODULO โดยแร็คหลังคาราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และชุดบรรทุกสัมภาระหลังคาหรือ ครอสบาร์ ราคา เก้าพัน บาท ไม่รวมกล่องด้านบน นี่คือห้องสัมภาระรุ่น ห้า ที่นั่ง ซึ่งยังไม่มีชุดแต่ง MODULO
ดูออปชันถ้าคุ้นเคยอยู่ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นออปชันครับตัวสแตนเลสด้านท้ายมีไฟเรืองแสงแล้วตัวนี้เป็นแผ่นรองท้ายนะครับสำหรับตัว CR-V แผ่นกั้นรองสัมภาระ
คิ้วขอบห้องสัมภาระ แอล อี ดี ราคา แปดพัน บาท
ก็ยังมีคิ้วสแตนเลสนะฮะพร้อมกับสลักคำว่า ซี อาร์ วี อยู่ตรงกลางครับจะก็ว่าเป็นสแตนเลสที่เรียกว่าระดับสามชั้นเลยตั้งแต่ขอบด้านบนตรงกันชนและด้านล่างเนี่ยฮะ เข้าเป็นชุดเดียวกันเลยครับ
คิ้วกันรอยกันชนหลังราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท กระบะใส่ของท้ายรถรุ่น ห้า ที่นั่งราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
เป็นพลาสติกกันรอยกันเปื้อนเมื่อเราพับเบาะแถวที่สองนะครับ
กันรอยเบาะพนักพิงหลังรุ่น ห้า ที่นั่งราคา สองพัน บาท
เมื่อพับเบาะแถวที่สองแล้วจะเห็นว่าชุดแต่งตรงนี้ จะคอยเป็นที่เรียกว่าที่รองรับน้ำหนักแล้วก็ป้องกันการเลอะการเปื้อนนะครับเมื่อเราพาดสัมภาระมาจากเบาะด้านท้ายครับ แผ่นกั้นสัมภาระนะครับ มีขนาดใหญ่
แผ่นกั้นห้องสัมภาระราคา สามพันเก้าร้อย บาท คิ้วบันไดสแตนเลส แอล อี ดี ราคา สี่พันสองร้อย บาท
อุปกรณ์ที่ตกแต่งนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้กับ All New CR-V ทุกรุ่น หมายเลขสี่คันนี้เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับไม่ใช่รุ่น ตัว อาร์ เอส จะเห็นว่าเป็นล้อแม็กนั้นเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วครับ ลายล้อแม็กก็จะแตกต่างจากตัวสีแดงซึ่งเป็นรุ่น อาร์ เอส เนี่ยฮะความแตกต่าง ระหว่างสองรุ่นนี้
ให้ทุกท่านได้เห็นแต่ละสีของ ซี อาร์ วี โฉมใหม่ครับ สีดำเงา สีขาว ฝั่งนี้จะเป็นรุ่น วี เทค Turbo ครับ สีเงิน ถัดมาก็เป็น รุ่น อาร์ เอส อี เอช วี ครับ สีแดงแรงฤทธิ์
เมื่อเรากดคันเร่งเพียงนิดเดียวเกียร์ก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเรียกว่ามีความ curve ของเกียร์ให้เรามีลูกเล่น
ย้อนชมการทดลองขับ All New Honda ซี อาร์ วี ครั้งแรก ทั้งรุ่น Hybrid อี เอช อี วี และ หนึ่งจุดห้า Turbo ที่ช่อง YouTube Drive Tripper